เรือโทวิชัยมนัสสิริวิทยาเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือรับมอบเครื่องช่วยหายใจชนิดอัตราไหลสูงพระราชทานจำนวน10เครื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อนำไปใช้รักษาผู้ป่วย covid19 ที่อยู่ในภาวะบกพร่องทางการหายใจหรือผู้ป่วยหนักอื่นๆที่ต้องเร่งรักษาในโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า โดยเป็นโรงพยาบาลระดับตติยภูมิของกองทัพเรือรองรับผู้ป่วย covid19 ได้ 140 เตียง ปัจจุบันมีผู้ป่วย covid19 ในหอผู้ป่วยติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ 61 คน และหอผู้ป่วยวิกฤต 10 คน รวม 71 คน จำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ 12 คน การได้รับพระราชทานเครื่องช่วยหายใจชนิดอัตราไหลสูงจะเป็นอุปกรณ์สำคัญในการช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีปัญหาระบบการหายใจบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ อีกทั้งเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาโรงพยาบาลยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์แบบเคลื่อนที่ระบบ AI ที่พร้อมปฏิบัติงานภาคสนามด้วย พร้อมกันนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์แบบเคลื่อนที่แก่โรงพยาบาลบางนากรุงเทพมหานครสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรค covid19 ด้วยทรงห่วงใยประชาชน โดยมีแพทย์หญิงปนัดดาลีลาอุดมลิปิผู้อำนวยการโรงพยาบาลรับมอบเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ซึ่งจะนำไปใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคขณะนี้ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจำนวนมาก เช่นเดียวกับโรงพยาบาลตำรวจพลตำรวจโทโสภณรัตน์สิงหจารุนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจได้รับมอบเครื่องช่วยหายใจชนิดอัตราไหลสูงจำนวน10เครื่องซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดหาเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลตำรวจสำหรับนำไปใช้ในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรค covid19 ที่มีปัญหาระบบการหายใจและภาวะพร่องออกซิเจน ซึ่งทางโรงพยาบาลสามารถรองรับผู้ป่วยโรค covid19 ได้ 195 เตียง นอกจากนี้ยังเปิด hospitel รองรับผู้ป่วยติดเชื้อไม่มีอาการอีก 200 เตียง ปัจจุบันมีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษารวม 164 คน จำนวนนี้มีผู้ป่วยอาการรุนแรงที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ 9 คน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนอย่างหาที่สุดมิได้
เป็นอุปกรณ์
วันนี้ที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินทโรอุทิศนายแพทย์ขจรอินทรบุรันผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นประธานรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องออกซิเจน high flow หรือเครื่องให้ออกซิเจนด้วยอัตราการไหลเวียนอากาศสูงซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่โรงพยาบาลจำนวน7เครื่องเพื่อนำไปใช้เป็นประโยชน์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid19 พร้อมกันนี้ที่โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์นายแพทย์สุรชัยภูพิพัฒน์ผลผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นประธานรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องออกซิเจน high flow พระราชทานจำนวน7เครื่อง ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วย เนื่องจากด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid19 ระลอกใหม่ส่งผลให้อุปกรณ์ทางการแพทย์มีจำนวนไม่เพียงพอต่อการดูแลผู้ป่วย โดยโรงพยาบาลเวชการุณรัตน์ได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามและรับผิดชอบโรงพยาบาลเอราวัณ 2 ณ ศูนย์กีฬา bangkok อารีนาเขตหนองจอก เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2564 เป็นโรงพยาบาลสนามขนาด 400 เตียง มีผู้ป่วยเฉลี่ยวันละ 350 คน จำนวนนี้มีผู้ป่วยต้องใช้เครื่องออกซิเจนจำนวน 20 คน เช่นเดียวกับที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนสำนักการแพทย์นายแพทย์สุภรัตน์สุวัฒนพิมพ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นประธานรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องออกซิเจน high flow จำนวน 7 เครื่องซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลเพื่อบรรเทาปัญหาขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์และเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรค covid19 และที่โรงพยาบาลสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยนายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องออกซิเจน high flow เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วย covid19 ตามที่เกิดการระบาดระลอกใหม่ทำให้มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลต่างๆเป็นจำนวนมากหลายโรงพยาบาลก็ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์สำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลว การได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงห่วงใยบุคลากรทางการแพทย์ตลอดจนประชาชนมาโดยตลอด ทั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้ผ่านกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัย covid19 และโรคระบาดต่างๆได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 067 300 4873 วันนี้ที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสนามเสือป่า มีบุคลากรนักศึกษานักเรียนจิตอาสาของสถาบันและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ร่วมประกอบอาหารปรุงสุกใหม่และนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสนาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี 200 กล่อง และสถาบันโรคทรวงอกจังหวัดนนทบุรี 200 กล่อง พร้อมด้วยแอลกอฮอล์ล้างมือ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และส่งมอบกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรค covid19 ซึ่งในแต่ละวันจะมีบุคลากรหมุนเวียนมาบรรจุอาหาร และนำไปมอบแก่โรงพยาบาลในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล อันเป็นการสืบสานการทำความดีและเป็นผู้ให้ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ส่วนที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวัตถุดิบ เพื่อใช้ในโครงการกล่องอาหารปันสุข สนองพระดำริในเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อพระราชทานขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ และบรรเทาความเดือดร้อนแก่ชุมชน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid19 โดยวันนี้ได้มอบอาหารแก่ชุมชนวัดบรมนิวาส ศูนย์สาธารณสุข 16 ลุมพินี ศูนย์สาธารณสุข 5 จุฬาลงกรณ์ และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเขตปทุมวันรวม 520 ชุด ทั้งนี้สาธุชนผู้มีจิตศรัทธาสามารถบริจาคเงินสนับสนุนโครงการได้ ที่บัญชีวัดปทุมวนาราม ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่ 218 270 2415